เดี๋ยวลองเปิดภาพผู้บาดเจ็บตอนถูกหิ้วตัวไปรักษาโรงพยาบาลก่อน คือน้องคนนี้ชื่อว่าน้องทาดา คือน้องก็ยอมรับว่าน้องก็ปากแซบเกินไปเนี่ยนะฮะ น้องยอมรับผิดทั้งหมดไอ้เรื่องความปากแซบก่อนที่น้องจะร่วงกองอยู่กับพื้นตรงนี้น้องอ้างว่าตัวน้องเองไปเที่ยวผับ และหลังจากผับเนี่ยเลิกเสร็จน้องก็เดินมาเห็นกาดเนี่ยกำลังนั่งดริงก์กันอยู่ด้านหน้า น้องก็เลยเดินเข้าไปหากาดประมาณสัก6 คน แล้วถามกาดประมาณบอกพี่กินน่ะแล้วพี่จ่ายเงินกันบ้างหรือเปล่าแต่ทาดาก็บอกผมอาจจะเมาอ่ะผมยอมรับว่าปากแจ๋วไปพูดอย่างนั้นหลังจากนั้นเหมือนภาพตัดโชะเลยมาอีกทีคือมาฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนี่คือคลิปตอนหิ้วตัวทาดามาที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วทาดาก็เลยบอกเฮ้ย แค่ผมถาม พวกพี่กาดกินแล้วจ่ายบ้างไหมทำไมต้องทำร้ายผมล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับทาดาอ่ะดูหน้าทาดาจริงๆขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าโดนกาดจากโอ้โห
ปูดนะ
เละทั้งหน้าฮะ แล้วซี่โครงหักอีก7ซี่ จากการที่ไปถามว่ากินแล้วจ่ายบ้างไหมพี่กาดแต่เดี๋ยววันนี้ฟังความรอบด้านนะฮะเวลาดูกับช่อง8เนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นวันที่3 มิถุนายอมรับว่าตอนตี 2ตัวเองเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านเห็นกาดนั่งกินหม้อไฟหลังจากนั้นก็เลยถามว่ากินแล้วจ่ายกับเขาบ้างไหมครับกาดตอบกลับมาบอกว่าไม่ได้จ่ายเดี๋ยวเจ้าของจัดการให้น้องมีอะไรไหมทาดายอมรับบอกผมเมาพี่ผมก็เลยปากแจ๋วไปใส่กับพวกกาดไปว่าที่หลังพี่กินก็หัดจ่ายบ้างนะพวกพี่เป็นแค่กาดนะโว้ย เข้าใจใช่ไหมฮะทำไมเละฮะ ถ้ากินก็หัดจ่ายบ้างนะพี่เป็นแค่กาดนะโว้ย เท่านั้นแหละฮะภาพตัด ก่อนภาพตัดได้ยินเสียงก้องในรูหูว่ามึงเก๋านักเหรอแล้วก็ปึกปักปึกปักปึกปักไปนอนโรงพยาบาลเลยมันมีวงจรปิดอ้าวไล่เรียงวงจรปิดหน่อยสิเป็นยังไง
วงจรปิดจะเห็นวินาทีที่ทาดาหลังโดนรุมกระทืบแล้วค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แบกร่างของตัวเองมาจอดแถวบริเวณร้านขายปลาตอนช่วง
แป๊บนึงนะ
ตีหนึ่งครึ่ง
ภาษาอะไรของเธอจิตดีขี่มอเตอร์ไซค์แบกร่างของตัวเองเป็นยังไงก็คือ่แบกร่างตัวเอง
ขี มอเตอร์ไซค์เอาร่างที่ตัวเองหลังโดนซ้อม
นี่ฮะ
มาเนี่ยค่ะเลือดอาบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์แบกร่างตัวเอง
ขี่มอเตอร์ไซค์พาตัวเองมาเนี่ยค่ะ
มันเป็นยังไงวะขี่มอเตอร์
และนอกจากนี้
มาแบบโอ้โหเฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ดูเลือดสิคะ ชุ่มหน้าเลย
เฮ้ย เดี๋ยวอีกรอบดิ ยังเมาอยู่ป่ะหรือยังไม่ส่างคือแอลกอฮอล์มันอาจจะมีข้อดีตรงที่มันชานะฮะ
ค่ะ
นี่ เอาที่บอกว่าภาพตัดก็แสดงว่ายังขี่ไหว หุยเละจริงๆฮะ เละเลยมีอีกไหมเอาไล่เรียงซิเป็นยังไงต่อ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็สลบแมปตรงข้างๆรถที่เขาจอดจนกระทั่ง
ดูหน้าดิ คือไปไม่ไหวใช่ป่ะ
ใช่นี่ ตีหนึ่งครึ่งถูกไหม มีชาวบ้านมาเจอค่ะตอนประมาณบ่าย 3:56 นาทีมาเจอทาดานอนสมอยู่นอนสม
โอ้โห อ๋อมันเป็นแผงค้าหรือเปล่าในตลาด
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ ชาวบ้านนึกว่าตายแล้วดิท่า
ใช่นอนสมอยู่ก็เลยเนี่ยค่ะเรียกให้ลุกออกมาแล้วก็เรียกรถกู้ภัยหลังจากนั้นบ่าย 4 โมงเย็นกู้ภัยมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อก็ไม่นานนะกู้ภัย4 นาทีมาเลย
ใช่ค่ะ
อู้ตายแล้วไม่ตายก็บุญแล้วนะฮะหน้าน่วมซะขนาดนี้ไหนลองดูหน้าพี่ธาดาหน่อยก็ถามบอกพี่แล้วพี่ไปแจ๋วอะไรใส่เขาพี่ธาดาบอกเอาจริงกระดูกซี่โครงผมหัก7 ซี่แล้วก็ถูกทำร้ายผมก็แค่ตั้งคำถามว่าไอ้คำของผมเอาแหละผมเมาผมอาจจะพูดไม่ดีแต่ผมไม่ได้เหยียดหยามใครเลยและทำไมต้องรุนแรงกับผมฟังเสียงพี่ธาดาหน่อยนะครับ
ขากลับผมก็ ไปหาพี่กาด7-8 คนนี่แหละเขายืน7-8 คนผมก็ไปเดินหาเขาคนเดียวแล้วก็ถามว่าพี่ได้กินเนี่ย ได้จ่ายกันบ้างไหมกินกับข้าวเนี่ยได้จ่ายกันบ้างไหม ผมถามแค่นี้เองแล้วเขาบอกว่า ไม่ได้จ่ายทางร้านก็จัดมาให้อะไรเงี้ยผมก็มีส่วนผิดพี่ว่าผมเดินเข้าไปหาเขาใช่ไหมแต่ไปถามเฉยๆไงพี่ที่หลังพี่สั่งมาพี่ก็จ่ายกันบ้างนะแล้วไงอ่ะไม่จ่ายแล้วไงอ่ะแล้วผมก็บอกว่าผมจำได้ขอบคุณมากครับผมจำได้เขาบอกผมบอกพี่แค่เป็นกาดนะ พี่แค่เป็นกาดนะ ผมถามแค่ประมาณนี้เองต่อยเขาไปป้องกันตัวต่อยเขาไปตอนนี้ก็มา 3-4 คนเลย ตอนนี้ผมจำไม่ได้เลย จำไม่ได้ว่ามีใครทำร้ายมั่งนะเพราะผมล้มมันก็ตุบตับตุบตับเตะโดนเตะโดนเตะซี่โครงโดนเตะหน้านะไม่เคยมีฮะผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย ครับไม่ได้เลยพี่ผมตามันปิดเลย ตามันปิดปุ๊บอย่างนี้เลย ข้างนี้มันก็ปิดแต่ว่ามันเหลือบได้นิดๆแต่ว่าแล้วมันมืดตอนนั้นมันมืดครับ
กี่คนประมาณ
ผมว่าน่าจะ 4-5 คน มันตายมั้งอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละพี่แต่ก็โดนแล้วโดนแล้วโดนปุ๊บผมก็คล่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็ดูว่าเขาทำอะไรต่อหรือเปล่า
ครับขณะเดียวกันวันนี้ทางแม่นี่ร้องไห้เลยนะครับบอกว่าแค่ไปถามทำไมต้องกระทืบขนาดนี้แล้วสถานบันเทิงทำไมต้องทำร้ายลูกแม่จนกระทั่งซี่โครงหักเจ็บไปทั้งตัวยอมรับว่าเสียใจและลูกชายไม่กล้าออกไปไหนกลัวจะถูกทำร้ายซ้ำฟังเสียงคุณแม่ทิพตาพรหน่อยครับ
เขาไม่เคยมีเรื่องใครแล้วลูกแม่เนี่ยเขาเป็นลิเกด้วยแล้วอย่างนึงมีแต่คนรักแล้วไม่มีคนเกลียดแล้วก็ไม่เคยก็ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาถามแค่เนี้ยถ้าถามอ่ะถ้าจะเป็นแม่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  เขาถามเงี้ยก็เอ๊ะมาถามทำไมคือเขาผิดเหมือนกันนะเขาถามมานะแต่ผิดแต่ผิดเนี่ยคุณก็สักหมัดสองหมัดตบสักทีสองทีมันก็โอเคแล้วก็นั่นคือว่าสั่งสอนใช่ไหมลูกมันเมา แล้วก็ไม่มาหลายคน
คุณผู้ชมฮะแต่ก็ไม่ใช่กระทืบเขาจนกระทั่งซี่โครงหักวันนี้สภาพของพี่ธาดาเละแต่กาดกับเลขาผู้จัดการร้านคุณมิ้นวันนี้ส่งวงจรปิดโต้กลับนะฮะเพราะเมื่อกี้ธาดาเห็นตอนร่วงเขาบอกว่าไม่ใช่กาดนะฮะเป็นนักอ้า
เป็นคนเที่ยวด้วยกันเอง
วซวยเลยหลักฐานนะฮะ
ค่ะ
นี่ เขาบอกคุณมาบอกว่ากาดกระทืบไม่ใช่ร้านไม่ได้กระทืบคุณคุณเมาจนจำไม่ได้ว่าคุณไปหาเรื่องนักเที่ยวดูนะฮะนี่คือก่อนน่วมทีมงานเปิดหน้าทาดาตอนน่วมตอนให้สัมภาษณ์มาหน่อยก็ได้จะได้ดูต่อไปนี้ว่าจะไปดื่มไปกินนะฮะบางทีเนี่ยเขาถึงบอกว่าเวลากินแล้วเนี่ยมันขาดสติไอ้พวกเหล้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่แต่ก็ไม่ได้ว่ากันถ้ามีสติเนี่ยนะฮะแต่เหตุครั้งนี้แล้วพี่ไปโบยกาด
ค่ะ
งัดหลักฐานบอกว่าไม่ใช่
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดคือพี่ไปกระทืบกับคนอื่นแล้วประเด็นคือตอนพี่โดนกระทืบร้านปิดเรียบร้อยแล้วแล้วเห็นบอกว่าตอนกาดเดินไปเตือนน่ะดังถูกเหยียดหยามพี่เนี่ยมีการด่ากาดด้วยบอกว่าอาเฮียกินแล้วไม่รู้จักจ่ายเด็กเสิร์ฟพวกนี้แดกเหมือนอะไรนะ
โอ้โฮเด็กเสิร์ฟ
เนี่ยฮะ เหมือนจะหาแดกฟรีใช้คำนี้
ใช่ เออ
ด่าเขาอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้ร้านบอกว่าพี่ทำแบบนี้ร้านหนูต่างหากอดทนอดกลั้นแต่พี่ดันไปด่ากับนักเที่ยวอีกนักเที่ยวก็เลยกระทืบเขาก็เลยยืนยันว่ากาดของร้านเนี่ยวิ่งไปห้ามไหนมีภาพห้ามไหมนี่ลูกค้าฮะกำลังต่อยอ้าวไหนเปิดดิอ้าวเปิดเต็มจอเลยจ้าเอาวงจรปิดเต็มจอเลยเอาบาร์ลงให้หมดสีเหลืองนี่คืออะไรกาดหรือเปล่า
สีเหลืองกาดค่ะ
กำลังไปห้าม
ใช่ค่ะ
ไม่ให้พี่ตาย
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดเพราะปากพี่นั่นแหละเป็นเหตุ
อืม
ฟังเสียงคุณมิ้นหน่อยฮะ
เนาะแล้วก็มีการขอเป็นพาเด็กอายุไม่ถึงเข้าทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเจ้าหน้าที่กาดอะค่ะก็ไม่ได้ให้เข้าไม่รู้ว่านี่คือสาเหตุทำให้มีการออกมา เขาเรียกอะไรอะมีการพูดจายั่วยุหรือเปล่านี่คือสาเหตุหรือเปล่าทีเนี้ยแล้วก็มีการแบบ ลูกค้าเนาะตอนออกมาก็มีลูกค้าเขาคนนี้ค่ะเขาออกมาโวยวายได้มีการสอบถามกาดใช้คำรุนแรงแล้วก็ยั่วยุคือทุกคนก็มีอารมณ์นะคะ แล้วทำให้มีปากเสียงกันพูดจาไม่ดีเลยล่ะค่ะแล้วอ้างคนนั้นคนนี้คนใหญ่คนโตไอ้มึงมึงเคยจ่ายมั้งเปล่าเด็กเสิร์ฟเคยดีเหมือนพวกมึงเปล่าเขาจ้างพวกมึงมาทำงานนะมึงมานั่งทำอะไรประมาณนี้ค่ะ รุนแรงมีมากกว่านี้แน่นอนค่ะแต่แบบนี้ไม่งั้นคนจะมีอารมณ์ด่ากันเหรอคะลูกค้าที่เดินผ่านมาเนี่ยค่ะเขารู้สึกรำคาญเนาะแบบพูดก็ไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไล่กลับพอไล่กลับเนี่ยแล้วตามที่กล้องวงจรปิดไม่เห็นแล้วนะคะคือคนเจ็บได้กลับไปที่รถเปิดเบาะรถแล้วมีการพก น่าจะหาอะไรสักอย่างแต่จากที่มีคนเห็นนะคะเขาว่าเป็นไขควง ได้มีการทำร้ายร่างกาย
ทั้งหมดนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับร้านเขาด้วยนะครับเมื่อหลักฐานมันมีแบบนี้เดี๋ยวตำรวจไปตามว่าไอ้คนกระทืบใช่ลูกค้าหรือกาดหรือไม่